เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
เหมือนกับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารออธิษฐา
อืม โอ้ยขอแล้วมูแล้ว
น อยากจะรวยข้ามวินาทีข้ามวันจะทำอย่างไรนั่นคือการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่แล้ว
งวดประจำวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือน
อ่ะ
จะต้องบอกแบบนี้เลยจะต้องมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมาย
ใช่แล้ว
คนในวงการบันเทิงค่ะก็เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันหลากหลายคน
ถูกต้อง
เราจะเห็นว่าก่อนที่หวยออกเนี่ยนะทุกคนก็จะมาโชว์ลอตเตอรี่กันฉันซื้อมาห้าใบฉันซื้อมาเจ็ดใบฉันซื้อมายี่สิบใบฉันซื้อหมดร้อยใบ
อ่ะ
แต่หลังจากที่หวยออกแล้วบางคนเขาชมค่ะก็รับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออ <laughs>
บางคนก็เงียบๆหายไปไม่โพสต์เกี่ยวกับลอตเตอรี่ใดๆเลย
เออ
บางคนก็ปล่อยผ่านไปบางคนก็คุยว่า เข็ดแล้วค่ะไม่เอาแล้วงวดนี้งวดสุดท้ายไม่เล่นแล้วพอผ่านไปอีกสิบห้าวันมาแล้วค่ะ
แล้วก็น่าล่ะ
<laughs> ล่าสุดคุณน้องโอ
<laughs> ขา
คุณเคยเฉียดรางวัลอะไรบ้างเวลาซื้อลอตเตอรี่
โอ้ยสองตัวหนูก็เรียกว่าเฉียดแล้วค่ะ
เฉียดแล้วเหรอ
โอ้โหเรียกว่าดวงไม่ได้มาทางนี้จริงๆนะคะแต่สำหรับสาวสวยคนนี้สิ
อ่ะ น้องอายกมลเนตรค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเราอิจฉาเธอมากเพราะเธอซื้อลอตเตอรี่ค่ะเลขรางวัลที่หนึ่งค่ะเขาออกกันหกตัวถูกไหม
ใช่แล้ว
แล้วน้องอายกมลเนตรเฉียดตัวท้ายตัวเดียว
ตัวเดียวจริง
ลอตเตอรี่ค่ะที่มีการตรวจมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขางวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกหกแปดสี่ห้าเจ็ดสองเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะมากน้องอายก็เป็นคนที่เฉียดนะแต่รางวัลที่หนึ่งของเธอเนี่ยเธอซื้อหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า
ๆโอ้โห อืม ค่ะ อุ้ย
คุณคะห่างกันแค่นิดเดียว
จริงๆต้องบอกว่ามันเฉียดรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
รางวัลที่หนึ่งเฉียดก็ไม่ได้เพราะว่ามันเฉียดไกลไปนิดหนึ่งไกลไปหลายเลขจากเจ็ดสองกลายเป็นเจ็ดเก้า
อ่า ค่ะ
งานนี้น้องอายค่ะมีการโพสต์แคปชั่นไว้ด้วยบอกว่าหรือว่านี่คือผลกรรมของการแกล้งคุณว่านไฉกับแฟนเขาเนี่ยแหละนะคะ
อันน่ะ
ซึ่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็มาบอกว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยทำไมอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะแสดงว่าในแผงนี้มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แสดงว่าคนในกรุงเทพเนี่ยถ้าเขาซื้อที่กรุงเทพนะ
ใช่ อ
เพราะว่ามันมันห่างกันแค่เจ็ดใบเอง
ืม เจ็ดใบ
เออ
จริงๆถ้าถ้า
เจ็ดใบทั้งรางวัลที่หนึ่งทั้งรางวัลใกล้เคียงวันที่หนึ่งด้วยอ่ะ
รางวัลใกล้เคียงได้เท่าไหร่ได้กี่หมื่น
แสน
อ๋อได้เป็นแสนเหมือนกันเนาะแต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณหกล้านบาท
อื ม ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความใฝ่ฝันหรือความหวังของใครหลายๆคนที่ซื้อลอตเตอรี่ในการซื้อค่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆช่วยเหลือผู้ขายผู้ค้าลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะเล็กซี่มีโอกาสไปสำรวจแผงลอตเตอรี่
ถูก อืม อุ๊ย
ดิฉันไปเดินสำรวจจริงๆ
เอาล่ะยังไง
เพราะว่าดิฉันอยากเห็นว่ามันมีราคาแปดสิบบาทอย่างที่เขาบอกกันไหม
แล้วได้ความมายังไงแม่
ไม่มีไม่มีราคาแปดสิบบาทตามที่คาดหวังไว้เลย
แต่ต้องออกเป็นคนหนึ่งที่เวลาซื้อซื้อสองใบ
อ่า
มันก็จะตกที่สองร้อยตลอดเลยอะ
นั่นไงก็แสดงว่าใบละหนึ่งร้อยบาท
มันอาจจะใบละร้อยมันอาจจะละใบละแปดสิบแหละแม่แต่ใบที่สองร้อยยี่
อืม อ๋อเหรอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยสงสารคนขายลอตเตอรี่มากงวดนี้เหลือเยอะมากคุณผู้ชมสมมุติว่าเขารับมาห้าร้อยใบบนแผงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ขายไปได้ร้อยใบอีกสี่ร้อยใบต้องอุ้มไว้เองต้องเก็บไว้เองและก็รอลุ้นเองว่าจะถูกรางวัลหรือไม่
อุ้ย อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกแบบนี้นะว่าใน Facebook
อืม
หรือว่าในสื่อโซเชียลอะค่ะจะมีคนที่เป็นเพื่อนกับเราอะเป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เยอะนะแล้วก็มีคนหนึ่งที่ต้องเห็นผ่านตาเขาเก็บ คืออย่างที่แม่บอกอะไม่ได้ตั้งใจเก็บคือขายไม่หมดแล้วจำเป็นจะต้องเก็บไว้เอง
อืม อืม
แต่โชคดีถูกเป็นเลขที่ถูกเออแต่ว่าถ้าบางคนอย่างที่บอกอะค่ะว่าเก็บไว้หรือว่าขายไม่หมดแล้วก็ไม่ใช่เลขที่ถูกด้วยเข้าเนื้อแน่
อ่า ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องเข้าเนื้อมากเลยแล้วก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดิฉันอ่านข่าวที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วคุณ
อ๋อ
<laughs> คุณก็ต้องไปข่าวปุ๊กลุกต่อ
ไม่แม่ข่าวที่สองเลย
อ๋อเหรอเอามาข่าวปุ๊กลุกต่อแบบนี้ดิฉันถือว่าดิฉันถูกเลขท้ายสองตัวละกัน
double ไป
ถูกเลขท้ายสองตัวอายุดิฉันเอง
เออ เฮ้ย
สิบแปด
อืม
เอ้ยหนึ่งสี่
เอะ
อายุสิบสี่
สิบสี่อีกครั้งแต่กับพี่เสกโลโซ
สิบสี่ ซื้อหวยในงวดนี้ซื้อเจ็ดสี่
อุ้ยใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ไป
แต่จริงๆทางของหวยเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดกับหนึ่งเลขเดียวกันนะ
เลขเดียวกันเออลืมคิดไป
อ๋อ
ไม่เป็นไรงวดหน้าแก้ตัวใหม่ค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนเจอกันทุกแผงลอตเตอรี่ค่ะ
เหมาเหรอ
เหมาเลยมีกี่ใบไม่ไหวอะ มีกี่ใบจะไม่เหมาเหมาไม่ไหว
ไม่ได
ไม่ได้และส่วนใหญ่เลขที่จะเหลือๆเนี่ยนะบนแผงบางเจ้านะศูนย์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 
้ เออเออ
โอกาสที่มันออกเนี่ยน้อยมากเป็นคนไม่ชอบเลขศูนย์ด้วย
เนาะเออเหมือนกันอ๋อ
เนาะอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมซื้อเลขอะไรกันบ้างสามารถส่งข้อความมาบอกเรากันได้นะรวมไปถึงค่ะนอนหลับให้เร็วในคืนนี้และเตรียมฝัน
เออคือต่อไปที่หวยออกอะนะ
เตรียมฝัน ใช่เตรียมฝันเลย
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews